สวัสดีครับ MD Solar Tech นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมระบบสูบน้ำบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์กันนะครับ ตัวนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผง mono half cell ของยี่ห้อเซราฟิล์มนะครับ ขนาดแผงละ 555 วัตต์นะครับ อนุกรมกัน 3 แผงนะครับ ก็จะได้กำลังไฟอยู่ที่ 1,665 วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูแผงก่อนนะครับ นี่นะครับ แผงใหญ่มากนะครับ ขนาดเมตรกว่าคูณ 2 เมตรกว่านะครับ ยกคนเดียวไม่ไหวนะครับ แผงใหญ่ต้องใช้คนยก 2 คนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสเปคแผงนะครับ นี่นะครับ สเปคแผงก็เป็นยี่ห้อเซราฟิล์มนะครับ แอมป์จะอยู่ที่ 13.12 แอมป์นะครับ โวลต์ลอยอยู่ที่ 42 โวลต์ลอยอยู่ที่ 49.8 โวลต์นะครับ short circuit อยู่ที่ 42.3 โวลต์นะครับ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ ส่วนโครงสร้างแผงนะครับ ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ขนาดเสา2คูณ2นะครับตัวคานนะครับ ก็จะเป็นเหล็ก2คูณ1นะครับ จับคู่กับปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มยี่ห้อ Difful นะครับนี่อันนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนี่นะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับ เที่ยงตรง ตอนนี้นะครับกำลังไฟนะครับ ทั้ง 3 แผงผลิตมาได้ที่ 1,390 กว่าวัตต์นะครับนี่เกือบจะเต็มประสิทธิภาพแผงแล้วนะครับ แล้วก็รอบของปั๊ม 3,200 รอบนะครับ โวลต์นะครับ 113 โวลต์ กระแสอยู่ที่ 12.2 แอมป์นะครับก็ตอนนี้ผลิตไฟมาก็น่าจะประมาณ 80-90% เกือบจะเต็ม 100% แล้วนะครับ ถือว่าเกือบจะเต็มกำลังแผงแล้วนะครับนี่นะครับอ่ะนี่นะครับ งานประกอบแบบนี้เลยนะครับเนียนๆสะอาดสะอาดนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูน้ำนะครับ ตัวนี้ท่อออก 2 นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อเลยนี่นะครับ แรงๆไปเลยนะครับ ปั๊ม Difful นะครับ เป็นปั๊มขนาด 4 นิ้วสแตนเลสนะครับ หย่อนลึกที่ความลึก 30 เมตรนะฮะหย่อนความลึก 30 เมตร จับระดับน้ำจากผิวดินลงไปถึงผิวน้ำ นะครับ อยู่ที่ 4 เมตรนะครับบ่อนี้น้ำดีมากเลยนะครับอันนี้คือ ลูกค้าเขาเจาะไว้ให้นะครับ ส่วนงานผมก็ มาหย่อนปั๊มให้ต่อท่อให้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับออก 2 นิ้วใส่ข้องอ 90 ให้นะครับใส่ข้องอ 45 ให้ แล้วก็ข้องอ 45 ด้านล่างนะครับต่อน้ำลงสระให้นะครับก็คือในส่วนชั้นนอกตรงนี้นะครับที่เห็นก็คือจะ ใส่ท่อให้ 1 เส้น เอา 2 เส้นแล้วกันครับเพราะว่าได้ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับเหลือเป็นเศษนะครับ ก็คือจะเผื่อท่อไว้ให้ตรงนี้ 2 เส้นนะครับ นี่ส่วนท่อนู้นก็คือเป็นท่อเก่าของลูกค้าต่อลงไปเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูโครงสร้างแผงอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับ มีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะครับถามว่า ราคา 33,000 นะครับ 33,000 35,000 ได้ตั้ง 4 แผง ทีนี้ถามว่า 4 แผงของท่านนะครับ 4 แผงของท่านที่ได้เนี่ยเป็นแผงขนาดเท่าไหร่นะครับ ท่านจะนับจำนวนแผงแล้วก็จะเอามาเทียบกับว่าแผงเยอะจะได้น้ำเยอะจริงๆไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับต้องดูที่กำลังแผงเป็นหลักนะครับ ต้อง ทำความเข้าใจนะครับกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ท่านเอาแผง350 วัตต์มาอนุกรมกัน4แผงท่านจะได้กำลังไฟอยู่ที่ 1,400 วัตต์เองนะครับ แต่ชุดนี้นะครับ555 วัตต์อนุกรมกันแล้ว3แผงเนี่ยได้กำลังไฟมากกว่านะครับได้ที่ 1,665 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้น จะยึดจำนวนแผงไม่ได้นะครับ งานโซลาร์เซลล์ต้องคำนวณวัตต์โวลต์แอมป์นะครับให้เหมาะสมกับปั๊มนะฮะ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้โจทย์บ่อนี้นะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาว่า มีงบอยู่เท่านี้ ต้องไม่เกินเท่านี้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้มันได้น้ำออกเต็มท่อ แล้วก็งานออกมา พอเนียนๆสวยๆหน่อยนะครับก็นี่นะครับ ระบบงานวางฝังท่อให้เรียบร้อยนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำตามงบของลูกค้านะครับ ลูกค้ามีงบเท่านี้แต่อยากได้แบบนี้แบบนี้นะครับเราก็จัดให้ได้นะครับนี่ฝังท่อให้เรียบร้อย เดินท่อใส่กิ๊บก้ามปูให้เรียบร้อยนะครับ แผงรุ่นใหม่นะครับสายไฟมันจะไม่ยาวนะครับสายที่จะเอาอนุกรมกันนะครับก็คือเขาจะให้มาประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ จำอนุกรมกันได้เลยนะครับ ก็คือทำตามงบของลูกค้านะครับ แต่งานก็จะออกมาให้งานออกมาดูดีหน่อยนะครับ ลูกค้ามีงบเท่าไหร่นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับปรึกษาได้นะครับฟรีนะครับไม่คิดค่าปรึกษานะครับ เสาฐานแผงก็เทปูนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ บ่อนี้จบที่ 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาท นี่นะครับ นี่นะครับ 33,000 บาทได้น้ำออกเต็มท่อแบบนี้นะครับ น้ำจะเริ่มไหลตั้งแต่ 8:30นะครับ 8:30เพราะว่านี่ครับ ตะวันออกขึ้นตรง ต้นข่อยนี้พอดี นะครับ 8:30 8:30ตะวันจะอยู่ประมาณปลายๆแล้วนะครับ แสงก็จะเริ่มตกกระทบแผงนะครับน้ำถึงจะเริ่มไหลนะครับ จริงๆปั๊ม Difful นะครับสเปคนี้จะเริ่มทำงานที่50โวลต์ แดด เมื่อเช้านะครับผมมาดูตะวันอยู่ประมาณปลายหลังคา นะครับแผงผลิตไฟได้อยู่ที่ประมาณ50โวลต์ปั๊มเริ่มหมุนแล้วนะครับ ปั๊มเริ่มหมุนเริ่มทำงานแล้วแต่น้ำยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราหย่อนลงไปลึก30เมตร ก่อนน้ำจะดันขึ้นมาก็ต้องให้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณ70โวลต์นะครับที่สังเกตดูเมื่อเช้า ก็พอดีตะวันขึ้น เกือบจะปลายต้นข่อยนะครับ ประมาณ9โมงพอดีนะครับก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้ตัดแต่งกิ่งลงนะครับถ้าอยากได้น้ำตั้งแต่เช้าแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียส ก็จะได้น้ำประมาณ 8:45 เป็นต้นไปนะครับน้ำก็ออกเต็มท่อแล้วนะครับ 8:45 นี้น้ำออกเต็มท่อแล้วนะครับเมื่อเช้า ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับแดดก็องศาก็ทำมุมตั้งฉากกับแผงพอดี น้ำก็จะประมาณนี้นะครับก็จะได้น้ำไปเรื่อยๆจนถึงประมาณบ่าย3โมงบ่าย4โมงเย็นพอถึงประมาณบ่าย4โมงเย็น นะครับนี่นะครับ ต้นนี้ บ่าย4โมงเย็นตะวันก็จะตกถึงประมาณ ต้นไม้ต้นนี้ เงาต้นไม้ต้นนี้ก็จะมาตกที่แผงพอดีนะครับก็ ตัวนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าเหมือนกันครับว่าให้ตัดแต่งกิ่งลงถ้ายังเสียดายต้นไม้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมว่าจะตั้งตรงนู้นมันจะได้แดดทั้งวันแต่ว่าลูกค้าอยากได้ตรงนี้ก็เอาตามใจลูกค้านะครับแต่เราก็แนะนำเพิ่มเติมให้นะครับประมาณนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากติด ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม submerse หรือจะดูดจากสระ หรือจะดูดจากห้วยหนองคลองบึงมาใส่สระตัวเองนะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับปรึกษากันก่อนนะครับมีงบอยู่เท่าไหร่ ทำได้ไหมได้ไม่ได้คุยกันก่อนได้นะครับไม่มีปัญหานะครับทำให้ได้เราทำให้ถ้าทำไม่ได้เราก็บอกทำไม่ได้นะครับตามงบของลูกค้านะครับให้ดูน้ำอีกทีเอาสะใจไปเลยนะครับ ปั๊ม2นิ้วนะครับ 1,100 วัตต์ ท่อน้ำออก2นิ้วน้ำแรงๆแบบนี้เลย เมื่อเช้านี่นะครับ คลองไส้ไก่นี้ เมื่อเช้านี้คลองเนี่ยนะครับ เห็นพื้นคลองเลยนะครับตอนนี้ก็คือสูบมาครึ่งวันน้ำจะขึ้นมาครึ่งบวกครึ่ง น้ำขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้านี้คือน้ำแห้งเลย นะครับน้ำจะเห็นพื้นคลองไส้ไก่ตรงนั้นเลยนะครับตอนนี้คือท่วมแล้วนะครับ ก็คาดว่า สูบไปเรื่อยๆ สูบไปเรื่อยๆนะครับ จบวันนี้ก็น่าจะได้น้ำอยู่ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็เต็มนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มพอดี ถ้าแดดดีแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อ MD Solar Tech ได้ที่เบอร์ 0617142456 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ